อ๋อแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้อยู่กับในรายการแตกแผงแหลงเรื่องเพื่อนนะครับ
อ๋อในเรื่องรูป
อ๋อเล่งเรื่องโรมนะครับ
เป็น EP แรกนะครับกองแตกแป้ง
ครับ
อันนี้มาแตกแป้งนั่งนัดเราดมหยดกับในเจ้ากองแป้งอยู่ไหน
เรียนเชิญครับผม อ๋อก็ด้วยใจรัวๆที่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
มาเปิดเพลงกันเลยนะครับ นี่จะเป็นเพลงที่ว่า ใจละมากินนะครับ
ครับผม
อ๋อดูเลย
สตอรี่มาไหมครับผม
อันนี้สตอรี่อยู่ที่ผมจะลงใน Facebook นะครับ
คนละอย่างกัน
นี่เอ็นตัด ตั้งแป้งนี่ตันมากี่ปี
ตัดมาก็ต้องตามไหนจังว่าตัดมากี่วันนะครับ
ใช่อะ
อ๋อประวัติดังรูปก็ได้
แต่ละรูปแต่ละรูปนะครับ
อ่ะมา เอาเลยว่านะ
เอา
เอารูปนี้
รูปเล็กครับรูปสี่ครับ
นี่จะเป็นของนางเอิกวึงบริกึดนะครับ
อ๋อฮะ
เป็นรูปเรือซี่พญานาคสามเสียนนะครับ
ครับผม
เป็นรูปของ ตัดโดยจางงูนะครับ เป็นรูปใส่ครอบนะครับแต่ว่าเอามาข้าวตับ ร้อยกับตัวนี้ออกร้อยช่วยห้ามมากับ
รูปเล็กๆไหมครับพี่
อันนี้รูปเล็กก็นางเอิกบึงบริกึดหรือนางเอิกหน่วยโรยล่า
อ่ะรูปต่อไป
อันนี้ตัดเองกับอยู่ว่างไม่ได้นี่กับสองตัดรูปนั่ง
เอาเปลี่ยนมาจากไหนพี่
ใต้กระตันนะครับ
กับ
อันนี้จะเป็นรูป กุมารทองนะครับ
มีสตอรี่ไหมพี่
ไม่มี
อีกตามรูป
นี่จะเป็นรูปเทวานะครับรูปเทวดาจากชังคิมนะครับช่วยห้ามมากับตัวนี้
โอ้ยมีเอาอยู่นี่
อ๋อ เอารูป
อันนี้จังงูนะครับ
โอ้จะงูลาว
อันนี้ก็จับมือด้วยเล่น
รูปเล็กก็นางเอิกกับ
มันอยู่นี่พี่ รูปนี้
นี่ตัดเองกับ
รูปนี้ดาราไหม
อันนี้ดาราปาตุ้ม
ไป
ตึงตึงช่วย
อันนี้โม่ตำตากับเขียนหมากีตายโอ้กับวันนั้นไปเจิมทีเดียว
เอ็นจัด เอ็นไปกับผมมันลงดีกว่าก่อน ตรงนั้นนี่
อ่ะมา รูปต่อไป
โนจะว่าคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์ต่อเลย
นี่คอยมาไหว้แล้ว
ได้เลย
นี่จะเป็นโน่นเนยนะครับโน่นเนย <laughs> นี่จะเป็นตัวเล็กที่ผมตัดนะครับ
ครับ ปลายเอกเลยครับรูปนี้ ถ้าเคยเกิดเล่นใน YouTube นะครับนะ
ไปอะไรเอาเองมั้ง
พี่หลวงพี่หลวง
อ่ะรูปต่อไป
นี่จะเป็นรูปีนะครับ
อ้าย พี่
อ๋อ
นี่จังเลยไปหรอ
จังเจียน
เหมือนพี่จริง รูปนี้เอาพี่เรา
อันนี้นั่งนู่นได้ไหมครับตัวนี้เป็นน่าจะเป็นจังไรโจ้รักจังนี่ครับ ตีแกตัดรูปนั่งกันครับ
อยู่
กับ
กับ
รูปนางเอกนะครับจังชอบจุมพร
อ๋อ
ช่วยผมเนี่ยผมจองยอมอยู่
โอ้ย
อันนี้จังได้กับ
เกิดไม่ตันหน่อยจังเลย
รูปนี้ก็เคยอยู่
กองล่างจุลีครับ
โอ้
นี่ยังมีรอยโต้นะครับตรงนี้
รูปยักษ์
นี่จังเวียนกับจังเวียนอินพรหม
อันนี้พุ่งงานเล่นแล้วนะ หนาดร้อยรูปนี้
ครับ
กับลาบ
นี่จะเป็นจังงู
จัง งู
เด็กผมมันจะอยู่ดีกับอยู่ตรงนี้แต่ว่านู่นมัน
ช่วงจังแล้วครับรูปนี้ช่วงจัง
นะครับ
ผมจะโอ้เดี๋ยว
จะกินเนี่ยเหรียญ เอาค่ะ
นี่จังนุ่นกับ นั่งนุ่นลูกทุ่งวัฒนธรรมนะครับ ช่วยห้ามมากับ
พี่นนท์ตาเด้ง
มัน yes sir
ผมแลบดูมันจังจบ
ปนันเนี่ยเพลนเลย
แล้วไม่ล็อกเลยนี่ ต่อไป
นี่จะเป็นจังเวียนอินพรหมนะครับ แกตั้งเอาไว้ถึงนะแกให้แกว่าเอาไปนะ ช่วยแต่นี่ก็เขาเอาใช่ไหม ผมเอา
จะเรื่องได้เป็นโควิดอ๋อเลย
นี่คือโตจากนั่งเกียร์นะครับนั่งสองแกน
นี่ได้หมดเลยครับ
นานเลย
รูปต่อไปดูหลับ
นี่ดูดอก
รักแวว
อันนี้
ชื่อ
จังเชียน
จังเจียน
นานเลย อันนี้จะเป็นจังอามตรังนะครับ จังกันได้กับไอ้น้องเบานี่ตัดด้วย
ช่วยนำปีล่วงผมลาวเลยคุณ
กันได้นี่ก็เหมือนกันในตัวนี้กัน
นี่พี่ยามครับ
นี่ก็จังอามกันนะครับจิกาโต้
รูปต่อไป
นี่ตัดเองนะครับไม่หลาทุดเลยตัวนี้
โอ้
ขยี้ใบนะครับ
จดร้อนๆกับตัวนี้
ได้เรือรูปนี้
อาจารย์เอียด
ได้กับจังงู
นั่นแหละมัน
หลาทุด
หลาทุดเลยนี่จดร้อนๆมีช่องใส่ไก่หมด
มัน
เอา
นี่จะเป็นจังฟิตหรือนั่งนองห้าดาวนะครับ มันว่ามันข้อตัดจากตัวนะครับไว้ในแป้งนี้ก็เลยได้ตัวนี้นะครับ
อักปลาที่อักปลา
โอ้ย
มาตึงยิน
คือว่า ตัดช่วยกับตัวนี้คือควันนากีโรงตะกี้ตัวนี้
เอาต่อไป จังเจียนกับรูปนี้
อันนี้ นาทีได้ครับ ไม่ใช่นานนี่กับจังเจียนจังนี่เป็นจังที่ว่ารอได้
เอารูปล็อก
โอ้ต่อไป
นี่จะเป็นผู้นานของปีกิตนะครับนู่นหน่วยนี่กระเตงนี่เป็นผู้นานของเชียงงูนะครับ
นี่ตามเมลิสนี่มันไม่เหมือนนะ
อย่าไปเล่นหลารูปนั่งดีดี นี่จะเป็นจังกิมนะครับตัวนี้ตัดมาสองตัวเลยตัวนี้อยู่ที่บ้าน มีนะครับอยู่บนออกหลอ อันนี้นางอีก อันนี้นั่งเคยนายให้มานั่งเคยนายกวีซิน
จังเลย
ต้องตามไปไหนครับ
อ๋อรูป เอ้าหนังอีกลาว
นี่ก็นบปัจจัยกับตัวนี้
ว้า
ก็
ช่วยนะ ชุบมาไม่ใช่
มันเป็นโนสิ้นเลย
จัง จัง
จังมาแต่หวาน
ยกเมืองยกราชวังกันมั้ง
จังชุบ
นี่ จังกิม
<laughs>
แล้วน้อยสามตัวจังกิม
กัน
ตัดมาปลอมมันสามตัวนี้มาปลอม
เล่นวิดีโอไหม
ครับ
เล่นกลางเราอยู่กับลุง ว้า
เอาอีกเมืองลาวเอา
จังเวียนอินพรหมนะครับโอ้นี่เป็นกล้องนั่งนบปัจจัย
เอาละ
ที่ตั้งหน้าลงครับ
เอา
อ๋อ ผมจำได้แล้ว
เอาไปตั้งชื่อเลย
จัดมาให้ครับ
เดี๋ยวอะไร
ช่วยงานมาครับตัวต่อไป จึงปีไม่ฟอ
ร้อยเลย
นั่งหนงนึ่งมาเดี๋ยว
นั่งหนงนึ่งตัวนึงช่วยดู
นี่ก็มันใกล้มา150 บาท
ต่อไปนี่จะงามครับ
บอกเลยนี่กัน นี่ได้มาปลอมมาเลยทั้งตัวนี้ ได้มาปลอม คือว่าช่วยทำมากับดูนี่
เล่นเลยมาหรือ เล่นเลยมาหรือ
เอากูอย่างใจเลยอย่างผม อันนี้จะเป็นจัง ลมก็แดงกับถ้าเคยรู้จัก
อยู่นั่น
อยู่ก็แดงกูบอกเลยมากกว่า
ก็เด็กก็แดง
ก็แดงนี่
ก็แดงมันเรา
นี่ก็นั่งเออกับจังงู
ก็ริโก
อยู่ลัง
เอามากระสุนเบตาเล็กกันมั้ง
อันนี้เบาทางลูกเบาทิ้งครับ
นี่จังเลย
ไม่จากกันก็เราไปเลย
เอา
อันนี้นุ่นนุยเป็นไหนพลาน
จังจุกมั้ง
จังเลย
ไม่ต้องใจดึงจริง โอ้โหได้มาแต่ไหนมาลง คุณแล้วครับ
อันนี้ไม่ต้องเซิร์ฟกับถ้าเคยอยากเซิร์ฟกับ เซิร์ฟมานะ อย่าบอก นี่อย่าเป็นรูปซุปเปอร์ทิงครับ
อันนี้ได้แต่ได้รู้
อันนี้นั่ง อามีประวัติเดี๋ยว ไปซื้อรูปนั่งแต่ ที่วิศวกรตองจันทร์นะครับ ซึ่งแกยกรูปนี้ขึ้นมา เกี่ยวกับนั่งนั้น เอาไปเล่นในวีเลยที่ตัวนี้เอาไปล็อกไอเลยที ถ้าว่าล็อกร้อยปีไปตั้งตาเดิน
ตึงทีนี้
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้อยู่ในเพลงนี้ไม่เคยได้ออกชูหน้าจอตีตัวนี้
อ๋อ
ผมก็ไม่รวยเลยนะแต่ว่ามาขนาดนี้
น่าว่ากูกันกับรูปนี้นะจ๊ะ
นะมัน กาเม็ด
มันแหละ
เป็นดีเรียบร้อย
เอามาเล่นแบบนี้มั้ย
โอ้ย
จินตนาการเลยเลยนี่
เอา
กาแม่นเรียบร้อยนะครับ
ไม่เลยครับอยากให้พี่นัดกว้างซึ่งเด็กน้องๆรุ่นไม่
ครับ ก็ ฝากนะครับฝากถึงทุกๆคน นะครับ ว่า เรื่องรูปหนังนี่ครับมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญเรื่องหนังดีว่า พยายามศึกษาเรื่องหนังอย่ามาเดี๋ยวปล้ำเรื่องรูปหนัง
ไป
บางคนน่ะว่า จากนั้นจากนี้ ต้องจ้างอย่างนั้นนะจ้างอย่างนี้นะไม่เกี่ยวกันเปลี่ยนรูปไม่เกี่ยว รู้แล้วว่าชอบแต่ว่าเรื่องหนังอ่ะถ้าเราได้รูปหนังครบเลยเรื่องหนังเราไม่มีที่เราเอาเรื่องไปเล่นไหนก็เลย เจ้าพาไปถึงรับนั่งอันที่เปลี่ยนรูปหนังเมื่อนั่งจุติไม่มีครับไม่มีปานนั้นเลย นอกจากเรื่องหนังแต่ว่า เรื่องหนัง คือสิ่งสำคัญที่สุด ฝากไว้เท่านั้นครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม